สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ นิวจากช่อง Queen Cup by New นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้มางงๆนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ เช่นเคยนะคะ วันเดือนปีเกิดดูได้ที่ใต้คลิปแล้วก็ตรงหัวคลิปเดี๋ยวเขียนเอาไว้ให้ แล้วก็เป็นการแบ่งลัคนาราศีแบบของไทยดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ถ้าไม่มั่นใจหรือไม่ชัวร์ดูได้ทั้งดูทั้งสองคลิปไปเลยนะคะ อันไหนตรงยึดอันนั้นเป็นหลัก แล้วก็การดูดวงแบบนี้เราจะพูดกันทุกครั้งว่าเป็นเป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะคะ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนสำหรับบางคน เดือนนี้ชาวราศีกุมเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรที่น่าจะต้องเตรียมตัวกันไว้ก่อนบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดทีหลัง เรามาดูก่อนว่าไพ่อยากจะบอกอะไรในสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัว ขอไพ่สองใบ แล้วเดี๋ยวจะขยายเพิ่ม เดือนนี้ชาวราศีกุมได้ไพ่ business นะคะ ไพ่ปลาทองและไพ่ดวงดาวแห่งความสำเร็จ โอเค แล้วก็ไพ่ Coffin หมายความว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมมีโอกาสดีๆที่จะทำเงินทำทองธุรกิจนะคะ มีความสำเร็จ แต่ว่า มันก็จะมีอยู่นิดนึงช่วงประมาณปลายปลายเดือน บางครั้งคุณอาจจะต้องยอมเสียอะไรบางอย่าง อาจจะต้องยอมจบหรือยอมเจ็บอะไรเพื่อรักษาเงินส่วนนี้เอาไว้นะคะ แต่เราเห็นถึงความสำเร็จสองเดือนของเดือนนี้ ใครที่ทำธุรกิจค้างไว้หรือกำลังจะลงทุนมีโอกาสที่ดี เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวมาเจาะรายละเอียด แต่เดี๋ยวนี้ขอให้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนว่าการลงทุนเนี่ยเตรียมตัวไว้ได้เลย แต่ให้ระวังไว้นิดนึง เพราะว่ามีไพ่ Coffin ขึ้นมา อาจจะมี เพื่อโปรเจกต์บางอย่างคุณอาจจะต้องยอมแลกหรือยอมจ่ายบางส่วนนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าการงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้เป็นอย่างไร คุณได้ไพ่จักรพรรดินะคะ The Emperor Eight of Swords แล้วก็ Seven of Wands นี่ไง มันดีหมดเลยนะการงานเดือนนี้ แต่ว่าไอ้ความการที่มันจะไปถึงความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องง่ายไพ่ Emperor บอกขึ้นมาว่าคุณมีโอกาสใครที่กำลังลงทุนต่างชาติกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเกี่ยวกับพวกธุรกิจทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์พวกนี้ดีมากนะคะ มีโอกาสที่จะได้โปรโมท ถ้าคุณสอบแข่งขันช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นหรือว่าเรียกบรรจุ แต่ Eight of Swords ขึ้นมาตรงกลางแบบนี้มันเหมือน ไอ้ตำแหน่งที่ได้มันยังมีเงื่อนไขบางอย่างที่มันแป๊กมันมีเหตุ มันมีอะไรที่คุณจะต้องยอมเสียสละนะเอ่อคุณอาจจะต้องยอมเรียกว่าย้ายอย่างเช่นย้ายไปอยู่ที่อื่นหรืออยู่ไกลบ้าน หรือยอมจ่ายอะไรบางอย่าง ยอมแลกอะไรบางอย่าง ยอมไปรับงานที่เขาทำไม่เสร็จ ถ้าคุณจะถ้าคุณจะขึ้นตำแหน่งนี้คุณจะต้องไปยอมเสียยอมจ่ายไปยอมเอ่อ เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงนะคะ แต่มันก็จะมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น Seven of Wands หมายถึงว่าการที่คุณจะลงแข่งขันกับอะไร ช่วงนี้ถือว่าดีมากนะคะ การตลาดของคุณหรืองานของคุณกำลังเป็นที่น่าชื่นชม เพียงแต่ว่าอาจจะมีคนรอบข้างที่ไม่พอใจเพื่อนร่วมงานไม่ปลื้ม คุณโดดเด่นจนคนอิจฉาและหมั่นไส้ กลายเป็นทำอะไรก็ขวางหูขวางตา ปัญหาก็คือว่าหาความร่วมมือจากเพื่อนไม่ค่อยได้ คุณต้องฉายเดี่ยวนะเดือนนี้ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ มีโอกาสที่จะ สอบได้ แต่มันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างขอขยายหน่อยแล้วกัน ตัดสินใจไม่ถูก ทำไมอ่ะคุณไม่กล้าที่จะเลือก เพราะว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ คุณอยู่ใน safe zone มาค่ะ คือเรียกว่าถ้าคุณจะยอมรับความสำเร็จในครั้งนี้ คุณต้องยอมสละความสะดวกสบายทั้งหมด สิ่งที่คุ้นเคยมา เพื่อไปทำเพื่อคุณคุณรู้ว่ามันไม่ มันไม่ง่ายอ่ะ ไอ้ทางที่คุณจะได้มานะคะ แต่ว่ามันคือทางความสำเร็จเรียกว่ามีขวากหนามเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดคุณเดินต่อคุณถึงเส้นชัยแน่ๆ ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยมาแบบหวานอมขมกลืน แต่ว่าเราเห็นถึงความสำเร็จ ความโดยภาพรวมสำเร็จแน่ๆ ภาพรวมคุณทำได้ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่มันมาด้วยความไม่สบายใจแล้วก็ทุกข์ใจของคุณและคนรอบข้าง ทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะคะ Nine of Wands Knight of Cups อ่า Knight of Swords การเงินก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เราเห็นว่าคุณอาจจะต้องหนึ่งคือหมดไปกับการเปลี่ยนแปลงการย้าย นะ อาจจะต้องมีการเคลื่อนหรือว่าหมุนเงินอยู่พอสมควร จะบอกว่าหมุนเงินก็ไม่เชิง แต่มันเป็นการเอาเงินไปโปะไปจ่ายไปเพิ่มให้เพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่น Knight of Cups ทำเพื่อความสบายใจและ Knight of Swords บอกว่า ยอมจ่ายเพื่อไม่ยอมเพื่อเพื่อรักษาหน้าตัวเองเราเห็นอย่างนั้นนะคะ เดือนนี้คุณจะเจอภาษีสังคมค่อนข้างเยอะ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อ image ที่ดีภาพลักษณ์ที่ดี ก็เดือนนี้มีเกณฑ์เสียเงิน แต่ว่าเท่าเท่าที่ดูคุณก็เป็นเงินที่คุณคิดว่าคุ้มที่จะจ่ายอ่ะจ่ายไปแล้วก็ดูมีหน้ามีตาในสังคมเป็นความสุขทางใจบางอย่างของคุณที่อยากทำมานานแล้วนะคะเอ่อไพ่ดาบขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะติดขัดนะ แต่ว่ามันมากกว่าที่เรากะเกณฑ์หรืออยากจะจ่ายออกไป แต่ว่าจริงๆแล้วคุณยังคงมีเงินจับจ่ายใช้สอยเงินตรงนั้นไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อน ไม่ทำให้คุณแย่ลงหรือจนลงนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเลยจริงๆ ก็ ก็ก็เรียกว่าไม่ได้ ขัดสนจนเกินไปก็แต่ว่ายังยังยังคงมีใช้จ่ายอยู่ แต่มันไม่มีเงินพิเศษพิเศษเข้ามาในเดือนนี้ เรื่องสุขภาพของชาวราศีกุม Nine of Pentacles Five of Swords แล้วก็ Nine of Swords เครียด เครียดเรื่องอะไร เครียดเรื่องเงินนี่แหละนะคะ เดือนนี้จะเรื่องธุรกิจ คือทำไมอ่ะ คือไพ่มันดีขึ้นมากเลยนะ Nine of Pentacles ในเรื่องเงินก้อน เดือนนี้จะมีเงินก้อนเข้ามา แต่มันแลกกับความไม่สบายใจของคุณและรอบข้าง คุณกลัวใครคือที่เคยมีประสบการณ์การลงทุนแล้วโดนโกงอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังระแวงอยู่ ก็ทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจ แต่มันเป็นไฟบังคับไปนะคะ ทางด้านสุขภาพอื่นๆ มีอาการนอนไม่หลับไมเกรน เป็นหวัดบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่โดยทั่วไปแล้วมันมาจากสภาพจิตใจที่ที่กังวลนะคะทำให้พอใจมันอ่อนแอร่างกายก็อ่อนแอเอ่อ เครียดนอนไม่หลับหน้ามืดให้ระวังหกล้มจากอาการหน้ามืดหรือวูบอะไรประมาณนี้จะเป็นโรคประมาณอย่างนี้มากกว่าในเดือนนี้นะคะ รักษาสุขภาพด้วย ทีนี้มาดูในเรื่องความรักของชาวราศีกุม เราก็เริ่มต้นเช่นเคยค่ะ เป็นคนโสดนะคะ แล้วก็คนมีคู่ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าไม่ได้ดูไพ่นาน ไม่แน่ใจว่าหัวข้อไหนตกหล่นลงไปหรืออยากจะให้เพิ่มอะไร Oh my gosh บอกได้นะคะ สามารถบอกได้เพิ่มเติมให้เราได้ เราก็จะได้เอามา add up ลงไปในคลิปนี้นะ เผื่อมันไม่ครอบคลุม โอเค เรามาเริ่มกันที่ไพ่ของคนโสดก่อนนะคะ คุณได้ โอ้โห The Fool Tower Magician เอาละคนโสด คุณกำลังเผชิญหน้ากับคนที่ รักจริงหวังฟันเขาใช้คำนี้เลยกันนะ The Fool กับ Magician ความรักครั้งนี้มาอย่างเร็วมามีแค่สองประเด็นมาไวมาก มาไวเคลมไว มาถึงปุ๊บชอบปั๊บน่ารักพูดจาดีโอแบบ อยากเป็นแฟนเราเลยอะตามจีบตามตื้อ แต่คนคนนี้อาจจะยังไม่ค่อยจริงใจกับเราสักเท่าไหร่นะคะ คือเขาเห็นเราน่าสนใจอะเขาเห็นเราคือไม่ยุ่งกับใครไม่วุ่นวุ่นวายอะไรกับใคร หรือว่ามีความโดดเด่น อยากเข้าใกล้เข้าหา ทุ่มเต็มที่มาไวมาก เฝ้าหน้าเฝ้าหลังเฝ้าบ้านเลยนะคะ ประมาณอย่างนี้ ซึ่งไพ่บอกว่าก็ระวังให้ดีแล้วกัน Magician กับ The Fool ขึ้นร่วมกัน ก็อันตรายพอสมควรคนนี้ถามว่าเขาเป็นคนไม่ดีไหม ไม่ใช่ แต่ด้วยลักษณะของเขาคือนิสัยขี้เล่นนะคะ หยอดคนนั้นหยอดคนนี้ friendly ไปเรื่อย แล้วก็ไม่ได้ friendly กับเราคนเดียว อันนี้ก็ระวังไว้ละกัน ระวังเดือนเดือนนี้จะโดนตื้อโดนจีบนะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ระวังตัวดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเล่นกับไฟดูก็ขำๆน่ารักคนนี้มีทำให้ชีวิตมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค และก็ สำหรับคนที่เพิ่งเลิกรากันไปโสดแบบมีแฟนแบบคาราคาซังหรือว่าเอ๊ะรออะไรยังไงอยู่ไพ่ Justice ตัดสิน King of Knight of Swords แล้วก็ Three of Wands ไพ่บอกว่า เลิกคือเลิก การตัดสินใจครั้งนี้ของคุณนะคะ Justice บอกว่า มันเหมาะสมแล้วหรือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว Knight of Swords คือไม่หันหลังกลับเด็ดเดี่ยวนะคะ Three of Wands คุณมีเพื่อนคนที่คอย support คุณเต็มไปหมดเลย ดังนั้นถ้าใครที่กำลังรอการกลับมาของเขาไพ่บอกว่าคุณอาจจะได้ข่าวจากเพื่อนนะ หรืออาจจะมี message หลงเหลือ หรืออาจจะเป็นการติดตามทางออนไลน์ทาง Facebook Instagram อะไรอย่างนี้มากกว่า แต่จะกลับมาเหมือนเดิมไพ่บอกว่าไม่เห็นลู่ทาง และไพ่บอกว่ามันดีแล้วล่ะ เด็ดเดี่ยวตัดสินใจให้ได้นะคะเพราะ Justice ขึ้นมามันดีต่อทั้งคู่ มาดูไพ่คนมีคู่บ้าง คนมีคู่นะคะ Knight of Pentacles โอ้ Emperor ขึ้นมาอีกแล้ว Two of Cups คนที่มีเราเห็นไพ่โดดเด่นเลยคือคนที่มีคนรักเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่า เดือนนี้คุณจะได้ของฝากถูกอกถูกใจ อาจจะมีเขาเรียกว่ามี voucher หรือว่ามีการพามีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ที่มีมูลค่านะคะ คนรักจะดูแลเป็นอย่างดีเลย หรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางด้วยกัน ใครที่ คุยกันมาสักพักถูกใจกันมานานแล้วกับคนที่ดังกล่าวพูดอย่างเงี้ยว่าที่ ที่บอกไปก็คืออายุมาก หรือเป็นข้าราชการหรือเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะ ชัดเจนเปิดตัวขึ้นมาคบกัน ละเอียดนะคะ ให้ชาวบ้านให้ชาวโลกรู้เลยว่าเราคือคนรักโอ้ดีเดือนนี้คนคู่รักดีมากเลย โดยเฉพาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีแฟนที่อยู่ต่างประเทศทางไกลไม่ได้อยู่ด้วยกันเดือนนี้ก็มั่นใจได้เลยว่ายังเหนียวแน่นมั่นคงความรักยังดีอยู่นะคะไพ่เหรียญเป็นไพ่ธาตุดิน ความรักที่มั่นคง อาจจะดูไม่หวือหวาแต่ว่ารักกันมั่นคงดีค่ะ นิ่งๆ แล้วก็ถึงได้ Two of Cups กับ Emperor ขึ้นมา ใครที่ทะเลาะกันอยู่ เดี๋ยวจะเคลียร์กันได้ อาจจะมีงองแงเล็กน้อย จะมีบางคนต้องมาอ้อนมามาอ้อนมาออซ้อเดี๋ยวทุกอย่างเคลียร์ไปด้วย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 ดีนะคะ อืม โอเค ก็ถือคนมีคู่เดือนนี้จังหวะดีมาก ไม่ต้องห่วงความรักขาเตียงยังมั่นคงอยู่ ส่วนคนที่มีปัญหามือที่สาม เดือนนี้นะคะ King of Swords Ace of Cups ทุกอย่างจะต้องเป็นเป็นถูกต้องที่ดี มีการกลับมานะคะ คนที่เอ่อคนคนรักของเราที่นอกลู่นอกทางเนี่ย น่าจะมีการ อืม จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ คือเขาก็จะ กลับมาหาคุณอ่ะ คุณก็ต้อง คือเขาจะสาวเขาจะกลับมาดูแลเรา แต่ว่าไอ้การดูแลเนี่ยมันมันเรียกว่ามันเพราะอะไร เพราะว่าเราเขากลับมาหาเรา เพราะเขาคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ใจเขาอาจจะยังมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงต้องรอจังหวะเวลานิดนึง แต่เดือนนี้เห็นละว่า เออเขาอาจจะยังไม่ได้ ดัดเด็ดขาดกับฝั่งนั้นแต่กับเราเนี่ยเขาให้เขาบอกว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่เขาจะทำหรือบางคนกลับมารับผิดชอบลูกรับผิดชอบ ภาระที่มีร่วมกันก็เดือนนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูไพ่แนะนำละกันไพ่แนะนำนะคะอย่างที่บอกว่า Oracle ตัวนี้ เคยพูดไว้หลายคลิปแล้วว่าเขาจะมีคำตอบ แต่ละคนจะมีคำตอบไม่เหมือนกันในใจ เขาจะให้ keyword มาสำหรับสิ่งที่คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าควรจะทำอะไรยังไงมันคือ key ของเขานะคะ key แรกที่ให้มาก็คือ give it to God อะไรที่ทำไม่ได้หรือบังคับไม่ได้นะคะก็ต้องปล่อยเขาไปแล้วแต่ว่าโชคชะตาหรือว่า จักรวาลจะนำพาให้เราไปถึงตรงไหนอย่าไปฝืนอย่าไปขัดขืนอย่าพยายามไป rush มันเรื่องบางเรื่อง control ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปนะคะอะไรที่เราทำได้เราก็ทำแล้วอะไรที่ไม่ได้จริงๆก็ต้องยอม Thank God อีกแล้วขอบคุณทุกปัญหาและความสุขและทุกความสุขและทุกปัญหาที่เข้ามามันคือบทเรียนชีวิตคุณอย่าไปคิดว่านี่คือวิบากกรรมคือเขาเรียกว่า เนื่องจากเป็นแบบนั้นมันถึงมีเราเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและปัญหาทุกอย่างและความสำเร็จทุกอย่างมันมันจึงมาเป็นเราในวันนี้นะคะขอให้ขอบคุณที่จักรวาลนำพาเรามาอยู่ตรงนี้ได้ถ้ามีปัญหาหนักๆก็แค่หัวเราะเสียงหัวเราะเป็นเสียง เป็นการเยียวยาชีวิตที่ดีทำให้บรรยากาศมันรื่นเริงหรือว่าผ่อนคลายลงไปนะคะโอเคสามารถที่จะ ลงคอมเมนต์นะคะว่าเป็นแบบไหนยังไงได้ยังไงบ้างก็ ติชมกันได้หรือว่าเพิ่มหัวข้อกันได้เนาะไม่ได้อ่านไพ่นานติดติดขัดขัดเจอกันเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ